สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะ วันนี้ คลิปดูสาว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้อยู่กับพวกเราอีกครั้งนะครับหนึ่งสองซ้ำนะครับผม มาวันนี้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนที่เดิมมุมเดิม แต่ TikTok เปลี่ยนอีเมลแค่นั้นเองนะครับ วันนี้เราสปอนสปอนเซอร์มา จากไอเต่านี่เอง TikTok ไอเต่ามัน มันทิ้งมันทิ้งของดีไว้ให้วันนี้เราสองคนก็มาจากแบบแบบ นั่งนั่งดูกันหน่อย อยากรู้ใช่ไหมมันคืออะไร สาวสาวเพียบเลย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ให้ดูเลยนี่ ไม่ต้องห่วง นี่โอ้โห มีเป็นสต็อก ไม่คิดจะกดถูกใจอย่างอื่นเลยเนี่ยถูกใจอยู่อย่างเดียว สาวอย่างเดียว เดี๋ยวนี้มานั่งนั่งดูเลย ดูเถอะ <coughs> ไม่รอช้า ไม่ต้องลงโทษเหมือนเดิม เพราะคลิปแล้ว เป็นไงปอง ยัง
รู้สึกว่าร้องว้าว
<laughs> คลิปแล้วดิสัตว์
ก็ใช่ไง
<laughs> ยังหัวโนกันอยู่เลย ไป เดี๋ยวพาไปดูสาวกันวันนี้ <coughs> ตามคำเรียกร้อง ใครเรียกวะ
นะ ไม่รู้ใครเรียกไม่รู้อะไรเงี้ย
ไปไปไป พาไปดูสาว ไป เรื่อยๆเลยวันนี้เรื่อยๆเลย คลิปแรกคลิปแรกก่อนเลย โอ้โห ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ทุกคน คนไหนก่อนดีปอง
คนไหนก็ได้ เรียงอะไรก็ได้
ผมสั้น เรียงเลย ไอ้เหี้ยสต็อกมีเป็นร้อย
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
นั่งดูคลิปนี้กี่ชั่วโมงเนี่ย
โอ้โหเอามาครึ่งๆก็ได้สี่ห้าคนก็พอแล้ว
คนนี้ก่อนเลยกัน อืม อืม จะได้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เต่าร้ายเหี้ย อืม <laughs> กูต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ พอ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  ไปอื่นดีกว่าอื่นอื่นอื่น พอสนใจนะเบลอไหมเบลอไหม
เอาเบอร์มา
จัดไป
เอาเบอร์มา
ภาพภาพ
อ๋อ
แค่เนี้ย
สั้นๆมีใจความ
สั้นๆ แต่ได้ใจ ใจไปทิ้ง แตก งานนี้กูบอกเลยแตก หัวกูแตก อย่างอื่นดีกว่า นักเรียนดีกว่า นักเรียน นักเรียน เอาอีกแล้ว ลิขสิทธิ์อีกแล้ว ทุกคลิปไม่ต้องห่วง เรื่อยเลย ไปต่อไปต่อไป จะได้
ได้อยู่สามพี่น้อง
ให้หมดเลยใช่ปะ
ได้หมดสดชื่น
อืมอืมอืม อืม คลิปนี้มีอะไรนั่งนั่งดูอย่างเดียว ดูเพลินๆไปเลยคลิปเนี้ย ไม่ต้องมารอดูพวกผมฮือฮาอูหวาอะไรกัน ผมก็ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นแล้ว ผมตั้งใจมาดูสาวมันอยู่แล้ว เพียบเพียบไม่ต้องห่วง มีเยอะ ไป วันๆมานั่งดูแต่สาว กดกดไปเรื่อย หืม พอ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  เฮ้ย ไปเรื่อยไปเรื่อยคลิปนี้ไปเรื่อย พอพอลิขสิทธิ์เพียบ คลิปนี้คลิปนี้จะน่าเบื่อว่ะเนี่ยนั่งกันก้อยเลย ไม่มีอะไรตั้งใจเท่านี้อีกแล้ว นี่ผมยังตั้งใจพูดนะดูไอ้ตัวนี้ จ้องตาไม่กระพริบ
ผมกำลังเพ่งสมาธิอยู่
<laughs> แวะคุยบ้างเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนไปครับ บองชอบคนไหนบอง
คู่แฝด
คู่แฝดเหรอนี่เหรอ จัดไปมันไม่แฝดนะสามคนแล้วเนี่ย
อ๋อใช่เหรอ
แล้วก็กลายเป็นตอนเด็กแวบน่ะเห็นไหม ไม่ต้องห่วงผมก็ดูมาเยอะ ไม่มีอะไรหรอกทุกทีนั่งหาคลิปตลกก็ นี่แหละอย่างนี้แหละ ไม่ต้องห่วงเพียบ นี่ว่าสาวแว่นสาวแว่น
One two three four ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไป ฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่
เจ็ดนาทีแล้ววะ ของชอบไหนเลือกเลยเลือกเลย
เอาหนูคนนี้มาเลย
นี่เหรอ
ใช่
I like you baby
อืม อืม จาก
นะลูกเสือน้อยเล่นอะไรน้อย
พอพอพอไปดูคนอื่นบ้างดูคนอื่นบ้าง อืม ลองถึงจะซื้อเลยวะ อันนี้ไหม
Guess I'm just a playdate to you. Guess I'm just a playdate.
คลิปนี้ยังเงียบไปไหม
นะ อืม ผมว่าเงียบๆอยู่นะ
เงียบเงียบตั้งใจดูกันที่หาย สามคนเรียงเลยดีกว่า ต่อจากนี้ยาวๆนั่งดูกันยาวๆ จบแล้ว ต่อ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 
หนูรักพี่นะคะ
อืม
จะชอบเพื่อนพี่มันชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มันเจ้าชู้อย่าเลยน้องไม่ดีหรอกคนคุยมันมีเป็นร้อยเดี๋ยวแล้วน่ารีบถอยเธอจะชอบเพื่อนพี่มันชอบพี่ดีกว่าเพื่อนพี่มัน
บอกแล้วสต็อกเขามีเป็นร้อย นี่ดีกว่านี่ดีกว่า หืม
ตัวเลย
งานนี้มีเหล็กหลุด ไม่ใช่นะผมเลยแหละ แตกแน่นอน อืม เอ้ย หืม เล่นไม่สุดจริงๆ โอ้ยป้องสนใจได้
คนไหนก็ได้เอาสักคนหนึ่งอะ
<laughs> อันนี้ไป
สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอหายไปไหนเลยสัญญากับเธอคนนี้
นี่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  โอ้โห
ไม่มีเสียงเลย
ถ้าพี่ยังไม่มีใครยังมีหนูอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม อืม
สัญญากับเธอคนนี้จะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะไม่ปล่อยมือเธออีกครั้งไม่ให้เธอ
街角君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。街角。
มันเลื่อนไม่สุดจริงๆ อืม นักเรียนดีกว่า
สุดท้ายแล้วเธอเข้ามาแค่เพียงลองใช้ หลอกให้รักแล้วทิ้งกันไปเมื่อไร สุดท้ายแล้วเธอเข้ามาแค่เพียงลองใช้
ผมยาวก็ใช้ได้
หลอกให้รัก
มีกี่อันเนี่ย
เยอะเลยอ่ะ
ยังไม่รู้เลยมีกี่อัน โอ้โห ไปอีกสักคนสองคนครับ ยาวไปยาวไป นั่งกันเพลินเลยคลิปเนี้ย กูเองอันนี้กูเอง
ฉันไม่รู้และก็ไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับ
ผมสั้นนะ
ก็ออร่าของเธอมันกระแทกตาสวยกับเพชรนินจินดา อยากจะจ้างเธอเพื่อมาสบตากันชีวิตคิดเท่าไรก็ว่ามาก่อนที่เธอจะไปทิ้งไลน์ไว้ก่อนเธอจะทำก็ออร่าของเธอ
แค่ห้ามน่ารักกับใคร เว้นไว้ฉันคนเดียวได้ไหม เมื่อเธอนั้นมองใครตัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม นับไป I can call you แค่ห้ามน่ารัก
ยังจำได้ดีบุหรี่ที่สูบเพราะใคร เขาคือคนที่รักทำไมอยู่ๆก็ไป ไม่ว่านานแค่ไหนยังจำได้ดีบุหรี่ที่สูบ
เยอะจริงๆ เยอะจัด <laughs> โอ้โห ได้ทั้งแผ่น แถบนี้ได้ <laughs> เลือกไม่ถูกเลย ไปคนสุดท้ายปอง
จัดไป
นะ เอานะ
ลองดีแฮกผมเนี่ย
ฮะ โห จัดเลย นี่แล้วกัน
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแต่เธอจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ
แน่ใจแล้ว เน็ตกระตุกแล้วเพื่อน มา มา นะ ไหนเดี๋ยว
ไม่ใช่
เนี่ย
แล้วแก้มหนู
เอ้า นี่แล้วกัน สุดแล้วสุดแล้วหมดแล้ว <laughs> สุดแล้ว นี่กันคนสุดท้าย
หนูรู้พี่ก็ชอบหนู อย่าปากแข็งอย่าทำอย่างนั้นเลยหนูรู้มันไม่เหมาะสม แต่จังหวะนี้มันต้องเขียนฉันเลย
อืม
ไม่ต้องทำเฉยรีบมาจ้องตาไม่ต้องมัวเขินแค่เข้ามาพูดจาหนูรู้พี่ก็
<laughs> พอพอพอ คลิปนี้ก็กดไปแล้ว อัดไป <laughs> ยี่สิบนาทีกว่าแล้ว <laughs> โอ้โหนานจัด นี่ไม่ทำอะไรนั่งดูอย่างเดียวนี่กดไปยี่สิบนาทีแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงพอเท่านี้นะครับ ครับก็ อี พี หน้าอยากให้พวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ลาไปก่อน แล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe พวกเราด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เยอะจริงๆนะมึงเนี่ย
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
เออ
เออเยอะจริงกูยังงงเลยไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เลย
เหี้ย
ไม่มันจะ
วะ
โอ้ยนั่งดูแฉะเลยตายเหี้ยเยอะจริงๆ โอ้โห
นั่งแห้งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> กลับบ้านอะไรเหี้ย